บรรยากาศก็ดีเหมือนกันเนาะหลังติดภูเขานะฮะ แปลงนี้หันหน้าทางทิศทิศไหนเนี่ย ทิศเหนือปะ
ทิศเหนือมั้งทิศเหนือทำไม่สาย
อ่าทิศเหนือนะฮะนี่ฮะ บรรยากาศดีครับอยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะครับ
ไอ้ข้างหลังนั้นไม่มีไม่มี
ไปข้างหลังเป็นที่ตะบอนะ สวัสดีทุกท่านนะครับกับผมกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะวันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลท่าสายครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ อยู่บ้านหัวดอยนะไปดูที่ดินหนึ่งงานเอ้ยหนึ่งไร่สี่สิบกว่าตารางวานะครับผมขายอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ เอ่อตัวนี้เรากำลังเดินทางจาก หนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงนะฮะอยู่กมที่เจ็ดนะครับผม จากแยกนี้ไปถึงเชียงรายวันเจ็ดกิโลเมตรนะฮะ
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท ชร หนึ่งพันยี่สิบสอง
เดี๋ยวเราจะไปดู เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวง
อะไร
ทางหลวงชนบทนะฮะผม เลี้ยวซ้ายตรงโรงเรียน บ้านหัวดอยนี่นะฮะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท ชร หนึ่งพันยี่สิบสอง
เลี้ยวซ้ายไป หนึ่งพันยี่สิบสอง อีกประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรครับ ทางไป วัดพระธาตุเกาะแก้วนะครับผม
เกาะแก้ว
บนถนนชรหนึ่งศูนย์สองสองนะฮะตัวนี้จะไปโผล่
เดินทางต่อไปบนทางหลวง
ถนนพหลโยธินที่วัดร่องขุ่นนะครับผม ถ้าตรงไปเรื่อยๆนะครับสามารถเป็นทางลัดไปวัดร่องขุ่นได้นะฮะ
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับถนนพหลโยธินตามเส้นทางของคุณ
แปลงนี่มีไฟฟ้าไหม
เหรอ
มีไฟฟ้าเหรอ
มีครับมีไฟฟ้าอย่างนี้
อ่ะ
ใกล้แหล่งชุมชนเขาออกได้สองทางเนาะ
อืม มีไฟฟ้านะฮะ
ฟ้าประปา
ประปาโครงการ
ออกได้สองทาง
ชุมชนนะฮะ
ถนนคอนกรีตเนาะ
ใช้เวลาเดินทางจากถนนใหญ่ประมาณห้านาทีนะฮะ หรือ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับผม เข้าได้สองทางนี่
สองทางเข้าออกที่ร้านอาหารนั่นก็ได้
เออ แถวนี้ชุมชนก็เยอะพอควรนะครับผม
แถวนี้มันที่หายาก ที่เป็นโฉนดหายาก
ลูกค้าเออลูกค้าบางคนถามว่าทำไมมันแพงจังแถวนี้ไม่ค่อยมีโฉนดนะครับ
มีเป็น
เป็นที่ว่างเปล่าเนาะ
ว่างเปล่าเป็นบางแปลง
ถ้า อ่าที่มีโฉนดก็จะแพงนิดนึงนะฮะ คือมันหายากมากครับที่โฉนดแถวๆนี้นะฮะ
ก็ลูกค้าต้องการเยอะ
เออมีความต้องการเยอะมาก
ไม่ ไม่ค่อยมี นี่ไงแปลง
อันนี้ขายแล้วครับ
ยังแปลงนี้ตั้งล้านเจ็ดล้านแปดในสามงานเนี่ย เนี่ย
โอ้ซื้อแล้วเนาะเออมีซื้อ
เอ้ยยังยัง เราจะไปเข้าซอยอะไรซอยสิบ
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับถนนพหลโยธินตามเส้นทางของ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเราจะเลี้ยว ขวาใช่ไหม
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ใช่ใช่เลี้ยวขวา
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวานะครับผม ตอนนี้บรรยากาศก็ใกล้ๆดอยปุยเนาะ
ใช่
มีวิวภูเขาภูเขาอยู่ฮะ ก็ใกล้เมืองฮะประมาณเจ็ดกิโลเมตรเองฮะห่างจากตัวเมืองเชียงรายไม่ไกลนะครับ ราคาถือว่าแพงไหมหรือว่าก็ราคาปกตินะฮะเพราะ
เลี้ยวขวา
ถ้าปกติแถวนี้
ว่ามัน มันไม่มีใบนะแถวนี้เอกสารสิทธิ์ก็ไม่มีเนาะ
ประมาณ
เลี้ยวขวา
เข้าซอยสิบนะครับ เดี๋ยวก็ไปทะลุออกอีกซอยหนึ่ง
อ่า นี่ซอยไหนนะ
ซอยสิบ
ซอยสิบเนาะ
ครับ
อ่ะจะเป็นทางลูกรังอยู่นะฮะ
อีกสองร้อยเมตร
นี่ละ
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ข้างหน้าเขาไป
อ๋อเข้าประมาณสองร้อยเมตรเอง
แถวนี้ที่สวยๆอ่ะไม่มันไม่มีโฉนดมีเป็นบางแปลง
อ่านี่ครับมีคนมาสร้างบ้านอยู่แล้ว มีคนสร้างบ้านอยู่หรือวะ
นี่ก็ที่ฮั่น บ่มีโฉนดขายอยู
เออ่
กำลังแสดงผลลัพธ์สำหรับถนนพหลโยธินตามเส้นทางของ
ขายอยู่ สามล้านอ่ะ บ้านในตีนอ่ะ
อ่า เนี่ยมีคนเริ่มมาอาศัยอยู่กันแล้วนะเนี่ย
เนี่ย
เห็นว่ากับมิตรอยู่ไหนเขาก็เทคอนกรีต
อันนี้ก็ บางแปลงบางอย่างบางบางหลังนี่ก็บ่มีโฉนดนะที่ทำบ้านหลังใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยที่ของเราอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
แต่อันนี้ถ้าเป็นทุ่งนานี่มันมีโฉนด
ตรงไหนที่ตรงไหน
ตรงเนี้ยเนี่ยที่เริ่ม
ตรงก็ไม่ใหญ่ดีครับ
ที่ต้นสักนี่แหละ
อ๋อโอเคอยู่ทางซ้ายมือนี่ฮะ
ซ้ายมือเดี๋ยวเราจะไปจอดด้านหน้านะอ่าที่มันจะมีนะไอ้ตรงนี้เป็นคอนกรีตนะ
จอดตรงลุ่มๆเนาะ อ่าติดคอนกรีตนะฮะ
อ่าคอนกรีตทะลุออกไปมันก็จะเป็นคอนกรีต
ก็โอเคเหมือนกันนะฮะ
อ่าโอเคถมไม่ลึก
เออ
จุดหมาย
ประมาณ
ถมลึกเนาะ
ของคุณอยู่ทาง
ห้าสิบหกสิบ
คอนกรีตด้วย
ซ้าย
เซน
ที่จะอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มจะแตกแนวรั้วนี่นะฮะ ตรงไป หนึ่งล้านห้าแสนบาทฮะบรรยากาศดีนะครับ อร่อย บรรยากาศก็ดีเหมือนกันเนาะหลังติดภูเขานะฮะ
ใช่
แปลงนี้หันหน้าทางทิศทิศไหนเนี่ย ทิศเหนือปะ
ที่เหนือมั้งที่เหนือทำไม่สาย
อืมทิศเหนือนะฮะนี่ฮะ บรรยากาศดีครับอยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะครับ
ไปข้างหลังนะไม่มีไม่มีถนนข้างหลังเลย
ไปข้างหลังไปตีตาบอดนะ
ตำรวจ
อ้าวแล้วก็เข้าที่ไหน
ก็ไม่รู้เลยเขาจะเข้าไป
แล้วก็บักขายด้วยกะ
ที่เราเราจอดขายเหมือนกันนะเนี่ย
ข้างหลังกี่ไรหุ้นเนาะ
ก็ประมาณเนี้ย
อืม อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะ เนี่ยอยู่ต้นสักตรงนี้นะฮะ ไม่ไกลจังถนนใหญ่นะครับผม เชียงใหม่เชียงรายนะฮะ เนี่ยแนวหลักปูนตรงนี้เนาะ ด้านหน้าเป็นน้ำเหมืองไง
ยังไง หมดชัดเจน
อืมมีหมุดด้วยนะ หมุดครบหมดเนี่ย
ครบครบ
เนี่ยหมุดครบเลยนะเนี่ย แล้วก็ตรงไปตรงนี้ฮะ
ได้
ถึงหลักหมุดตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ถือว่าราคาใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน ข้างหน้าเป็นลำเหมืองอะ
เออโฉนดเขาอยู่นอกคุณว่ะ
เขาต้องวางต่อกันเลย
อ่าแล้วผมได้นี่ มันต้องใส่ท่อนะ
อืม
แต่หลักหมุดเราอยู่ข้างนอก
บรรยากาศโดยรอบนะ ภูเขาสวยเลยนะครับมีบ้านมา มีเพื่อนบ้านเลยนะ อืม
แล้วก็นั่งไงสถานีเครือข่าย
อ๋อนี่เป็นสถานีช่องสามอะไรนะช่องเจ็ด
สามห้าเจ็ดเจ็ดเก้า สามห้าเจ็ดเก้าอะไรอยู่นี่หมด
ที่ดินผมไม่เยอะนะฮะเนี่ย ประมาณนะ
ประมาณห้า
ตีให้เม็ดหนึ่งอะเต็มที่อะ
เมตรเต็มที่อ่ะ
อ่ะ
ถ้าให้สวยก็เมตรหนึ่ง
ปลูกบ้านได้เนาะ
ได้ครับ
ทำจัดสรรนี่โอ้สบายเลยนี่
ได้แถวนี้ ส่วนมากเขาจะทำจัดสรรกัน
อืม รูปเป็นแปลนสี่เหลี่ยมเลยนะ ราคานี้ถือว่าไม่แรงนะหนึ่งล้านห้าแสนเนี่ย เทียบกับบ้านดูเนาะ
ได้
บ้านดูไปสองสามล้านนู่นนะฮะ
หลักหมุดครับ
นี่ฮะ
ครบ
หลักหมุดชัดเจนครับอ่ะแล้วก็ตรงไปนี่คณะนี่มันใจเนาะ
แล้วก็ตรงไป ไม่ใช่ไม่ใช่เขาแบ่งกันแล้วนู่นที่หลักปูนนี่
อ๋อเฉียงมานี่นะ
ใช่
มันจะเฉียงไปตรงนี้นะ
แต่ดูดูตามคณะมันเหมือนจะเฉียงแต่ดูรูปโฉนดแล้วไม่
เออ มันเฉียงตรงนี้เนาะ นี่เดินได้นะ ผมเอาโฟมมันก็ได้ ได้กว่านี้
ได้ จะไปก่อนไหม
<laughs>
เอา
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เขาเรียกบ้านเหรอ บ้านหัวดอยครับบ้านเนี่ย
บ้านหัวดอยบ้าน
เลี้ยวจากถนน ทางหลวงแผ่นดินประมาณหนึ่งกิโล เกือบสองกิโลนะฮะ ไม่ไกล
จุดแปดนะ
หนึ่งจุดแปดกิโลเมตร มันจะเฉียงมาที่ไหม มันมันก็มันจะเฉียงเนาะ
ไม่เฉียงแต่ข้างหน้าเขาทำไว้ก่อน
อ่า
แต่เขามาแบ่งแยกกัน
ถือว่าราคานี้ถือว่าไม่ไม่แพงนะครับราคานี้เนาะใกล้เมืองเนี่ย
ใช่หายากด้วยอันนี้เราเจ้าแรกนะเนี่ย
อืม
เขาเขากำลัง
หากันนะครับ
ขายนี่ได้วันสองวันนะก็คือ เขามีเขาจะแบ่งกันหลายเจ้าไง
อืม ทำแบ่งเป็นจัดสรรเป็นล็อกก็ได้เนี่ย
สามสี่เจ้าแล้วก็เลยว่ามันแบ่งกันไม่ได้ก็เลยขายแบ่งตังค์กันนะ
ที่เขาจะแบ่งเงินกัน
ขายแล้วก็แบ่งเงินกัน
ไปหาหลักหมุดตรงนี้นะ อันนี้เจ้าหนึ่งเนาะ นี่เพื่อนบ้าน เนี่ยหลักหมุดตรงนี้
ดูง่าย หมุดตรงนี้แหละแต่ไม่เห็นหมุด
อ๋อแต่เขาปักหลักไว้ตรงนี้
เออหมุดมันถมอ่า
มันก็เฉียงไหนเออนั่นเนาะมันเฉียงในตรงนี่นี่ไง
ตรงนี้แต่ก็ดูรูปโฉนดก็แล้วกัน
อ่า
วิวสวย
วิวสวยมากครับ
อ่าข้างหน้าก็โล่งวิวลึก
ไฟฟ้ามี
ฟ้า
น้ำประปามี
ปลามี
ไม่ไกลจากถนนหลักหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิง
ไปสองทาง
ตำบลท่าสายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ไปไปเอาเนี่ย
ก็ได้
อันนี้ก็เพื่อนบ้านนะฮะ นี่อย่างนั้นน่ะ
กับหัวเจ้า
อ๋ออันนี้บ้านพี่เหรอ
เจ้า
อ๋อตัวไหนพื้นที่ตัวไหนนี่
โง่ไงเจ้า
โฉนดโฉนดก็
เป็นโฉนดกะ อ๋อ เป็นที่ว่างเปล่าเนาะ
ที่เป็นเนินนะที่เป็นที่เนินที่สันดอนจะไม่มี
มันเป็นที่เนิน
มันจะมีก็แต่
ข้างๆติดก็ไม่มีโฉนดเลย
อ่าที่เป็นทุ่งนามันถึงจะมี
แปลกมาก
เพราะเมื่อก่อนมัน
อ่า
ก่อนที่ไหนเป็นนาเขา
อ่า
เลยออกโฉนด
แต่แปลงนี้เป็นโฉนดเลย ถือว่าสวยนะเนาะแปลงนี้เนาะ
ว่าไง
อืม
ถ้าว่าแบ่งครึ่ง
ถมก็ได้เนี่ยแบ่งเป็นจัดสรรก็ได้เนี่ย
เหมาะเลยอ่ะ ในหมดอ่ะ
ทำบ้านเป็นหลังขายนี่มีคนมาอยู่แน่นอนเนี่ย
วัดหน้ากว้างมันเลย หน้า
ผมตีถมประมาณหนึ่งเมตรแล้วกันเนาะ
หน้ากว้างสี่สิบห้าเมตร
อ่า
ก็ สี่ช่อง ที ที่เขาเทถนนคอนกรีต
อ่า
ระยะช่องละสี่เมตร มันมีสี่สี่ช่องครึ่ง นี่ถ้าฝากป่ายูคานี่ก็เป็นร้านอาหารของพ่อกำนัน
อืม สวยเข้าไปนี่สวยหน้ากว้างประมาณสี่สิบไม่ได้อยู่เนาะ
ห้าวัดแล้ว
สี่สิบห้าลึกอะ
หรือก็ประมาณกันนั่นแหละ
ประมาณพอๆกัน
พอกัน
พอๆกันกัน อ่ะถลุมหมดเลยอ่ะ
ออกมาแล้ว
นี่สวยทำเลดี อันนี้ก็มีใบนะ แถวนี้ไม่มีใบเนี่ย เอ๊ะแต่แปลกเนาะโฉนดมันออกได้วะนี่
กำลังอยู่เนี่ย
เอาได้เอาโฉนดแล้วเหรอ
ออกมานานแล้ว
โอนได้เลยเหรอ อันนี้ก็เพื่อนบ้านนะ
โฉนดเดิม
เนี่ยทางไปนี่ไม่ตันนะฮะ
ทางนี้ออกไปนี่นิดเดียวก็ออก ออกถนน
ถนนหลักแล้วเนาะ
ถนนหลักอะไร
มีมิเตอร์ไฟฟ้าให้หมด สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินนะครับ
จะมีอยู่ห้าหมุดมันจะมีตรงโค้งนี่หมุด
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เขตถนนกว้าง
อ่ะไปดูทางออกกันนะครับ อีกทางหนึ่งเนาะ เมื่อกี้เราเข้าอีกอ่าซอยแล้วนะซอยสิบเอ็ด
ซอยสิบ
ซอยสิบ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราตรงไปนะฮะ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวซ้ายตรงนี้นะครับ
เข้าง่ายออกง่ายสะดวกไม่ต้องกลับรถ
ลูกค้าสนใจก็จองมาได้นะครับ สองหมื่น บาทก็จองได้แล้วนะฮะ
ไฟฟ้า
อีกหน่อยอะไรเทคอนกรีตหมดแล้วฮะเนี่ยไม่เหลือละแถวนี้ไม่มีใบนะแถวนี้นะ
ที่ไม่ได้ถมเนี่ยไม่มีใบ
ไม่มีใบหายากนะครับ
นี่นี่นี่ อันนี้จะขายอยู่สามล้านหลังนี้หลังนี้ก็
อ๋อนี่สามล้านไม่มีใบเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ่ะขนาดไม่มีใบสามล้านเลยนะฮะเนี่ย
ขายพร้อมบ้าน หลังนี้ หลังนี้ก็ล้านกว่า
อ่า
เนี่ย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 โทรถามได้เลยนี่มีป้ายมีอะไรเนี่ย
อืม สามล้านเลยใช่ไหม
อ่าไม่มีโฉนดครับ
อืม
ถามได้เลย ราคานี่ตามตามนี่เลยตาม ตามพื้นที่
อ่า
จริงๆมันมันมีหุ้นอยู่หลายหุ้นก็เลยขายแบ่งตังกัน
อ่า เนี่ยโผล่ถนนใหญ่นี่
เออเขาเห็นแวบๆเนี่ย
ไม่ไกลนะครับ เข้าออกได้สองทางเนาะ
สองทางเอาซ้ายเอาขวาเอาขวาเอาซ้าย
ไกล บรรยากาศก็ทุ่งนาวิวถนน ก็ลูกสาวลูกค้าที่ซื้อนะเรามีคำปรึกษาเนาะ
ได้
บริการการขายให้นะฮะ
ได้
ไม่ว่าจะเป็นทำรั้วทำบ้านเนาะรางวัด
หลังวัดเรื่องจะหาหมด
หาหมุด ทำหมดนะฮะจะถมที่ก็บอกนะฮะดูแลจะไม่หาคนดูแลก็มีคนให้นะฮะ
จะทำบ้าน
ช่วงแบ่งนี้
ก็มีทีมงาน
เป็นงาน support ให้นะฮะไม่ต้องกลัวเปล่าเปลี่ยวนะฮะเนี่ยก็โผล่ถนนชอเลี้ยวขวาก็จะไปวัดหลวงคุณ
วัดลงขุนวัดลงขุน
วัดหลวงคุณเนาะสูงคนที่ประมาณสิบแปดกิโล
อ่า
อันนี้ก็จะไปออกชุน
เนี่ย ใช่อันนี้ก็จะจะออกไป
อ่า
หนึ่งศูนย์สองศูนย์
อันนี้หนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับเชียงรายเทิง
เนี่ยบ้านแถวนั้นนะไม่มีโฉนดสักหลังเลยน่ะยาวไปจนถึงนั่นตีนเขาโน่นน่ะจนถึงถนนเส้นเส้นเนี้ย
อ่าเห็นไหมฮะอ่า ใช่ใช่ ครับผม ถือว่าโอเคครับแปลงนี้นะก็ใช้ได้นะครับ
นี่ก็ร้านอาหารของพวกกำนัน
อ่า นี่ร้านอาหารนี่ก็มีใบนะ
นี่นะ ไม่มีไม่มี
ไม่มีฮะแต่
มีมันมีตรงนี้แปลงนี้อยู่สองล้านประมาณเกือบเกือบสามล้านนี่นี่ป้ายมีตรงนี้ถามได้เลยนะถามได้เลยอ่า
อ่านี่แปลงนี้ สองล้านกว่า นี่โทรถามได้เลยฮะสามล้านกว่า นี่ฮะ
สองสองล้านเกือบสามล้านละนี่ไล่
สองล้านเกือบสามล้านเลยนะ
ไล่นิดๆเหมือนกันแหละ
ขายมาเป็นปีแล้วเนี่ย
อืมนานแล้วนะป้ายนะ
นานแล้วครับ
ป้ายหลายอันแล้ว
แปลงที่ผมถ่ายรีวิวเพิ่งขายมาไม่กี่วันนี้เองนะฮะสดๆร้อนๆนะไม่มีใครรู้นะฮะตัวนี้
ไม่กี่วัน สดสด พอดีเขา
ลูกค้า เออ
หุ้นส่วนเขาจะใช้เงินก็เลยจำเป็นต้องขายถ้าแบ่งที่มันก็พื้นที่จำกัดมันสี่
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
สี่ห้าเจ้าเนาะเป็นของมรดกที่ต้องแบ่ง แบ่งกัน
ใครชอบก็ทักมานะฮะมัดจำมัดจำก่อนได้เลยนะฮะได้สิทธิ์นั้นอยู่นี้นะฮะ ก็โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ